เดี๋ยวนะพี่ถอยเองก็ได้
ได้ไปแล้ว
ใกล้ไป
เออ
ไม่อยากให้ใกล้
อืม
ไป ยังไม่อยากเจอเข้าไป
แรงจริงแรงจริง
อยู่ตรงนี้คงไม่
คนหายตายแล้ว
นี่ก็
ลองให้จบ
ขึ้นขึ้นกระถางต้นไม้
ก็ดีเหรอ
ต้องต้นงิ้วไงอ่ะ
อีจูนถนัด
ต้นงิ้วแกขึ้นอยู่จูนจูนขนาดนั้น
อยู่แล้วขึ้นคนเดียวเหรอขึ้นไป ขึ้นไปคนเดียวนะจูน ต้นงิ้ว คือขึ้นอยู่แล้ว
อุ้ย
ระวังลูก หนูใส่ชุดอะไรอ่ะชุดราตรีเหรอหรือว่าชุด
เขาบอกให้มีเสื้อให้ให้ใส่กับกระโปรง
อ๋ออ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้ว ที่มันจะเป็นแบบคล้ายๆเสื้อโปโลหรือว่าอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วก็นุ่งกับกางเกงเหรอ
อะไรเสื้ออะไร
ไม่เห็นเหรอดา
แง
รัวรัวไปรัวไปรัวไป
แบบดา
พี่พี่สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะ
ไม่มีสวัสดีค่ะ
น้ำบอกอะไร
สวัสดีค่ะ
เปล่า อยากได้แพด
อีกนิดไหมอีกนิดไหม เห็นอะไรอ่ะ
อะไรอะไรคลิป
เอออืมอะไรลูก
อ่ะอืมแล้วแต่นะ
ชุดไม่สุภาพอ่ะ
ควรคู่แก่ท่าพวกนี้
ไอ้กินข้าวเหรอกินแล้ว กินเองนะให้น้องหน่อย
ให้หนูก็ทำไมอย่างงี้
นั่งกูว่าพี่แก ใจเต้นระดับเกินร้อย
เวลาเป็นวิดีโอจะดำ
เออใช่
เฮ้ยแต่ของหนูขาวนะ
ไม่เข้าใจว่าทำไม แสงไม่เท่ากันหรอ
ดำ
ของหนูขาวอยู่อ่ะ
น้องบอกจะอยู่มาก่อน
เกลียดท่ายืน
เมาว่าหิวข้าวหรือไง หาเรื่องน้อง
ไปไหม
ขอแบบเซลฟี่หน่อยดิ
อะไร
แล้วหนูว่าถ้าเป็นพี่นันมันจะพูดยังไงอะพูด
พี่นาน
พี่หน่อย
นานนานนานเซลฟี่ให้หน่อยนะคะ
ความแตกต่างคืออะไร
โอ้ย
พี่ออยไม่มามึงก็โดนอะจูน
เออพี่ออยไปไหนอ่ะ
ไม่ทำงาน
ร่างอะไรอ่ะ
ไปหาเจ๊อ้อ
เจ๊อ้อ เจ๊โยกโยกโยกเคยกินก๋วยเตี๋ยวเจ๊ออปะลูก
เอาเจ๊อ้อ ร่างไหนนะ
พาพี่นายไปกินนะหนูต้องพาพี่นายไปกิน
ร้านเจ๊อออะ
นี่ไง
เจ๊ออตรงเพชรบุรีซอยห้าอะ
เจ๊อ้อเจ๊อ้อ
ใช่พี่นันพาค่ะ
อืม
อุ้ยน่ารักอ่ะ
นั่นไง
น่ารักอ่ะ
นั่นไง
นั่นไง นั่นไง
เสียงมา
นั่นมาละ
พี่นายมาละ
พี่เดินมาละ
หล่ออ่ะ
เออพี่นายมาละ
เหมือนชนแก้วเลย
เออนี่เหมือนชนแก้วอ่ะ
แก้วอะไร
เหมือนโคนัน
โคนันเหมือนโคนันเลย
เฮ้ยวันนี้ธีมโคนันนี่นา
อุ้ยหล่ออ่ะ
โคนัน
ดูเสียงดูเสียงอีจูน
อะไร